สวัสดีครับพี่ฟุ๊กซีควิดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเทศกาลวันปีใหม่นะครับ แล้วก็เห็นน้องๆหลายคนอยากจะให้ของขวัญพี่ฟุกนะครับ ก็ง่ายๆนะฮะส่งการ์ดอวยพรวันปีใหม่ของ น้องๆนะครับ เข้ามาที่ www.fookfriendly.com นะครับ ตามกติกาในเว็บนะฮะ แล้วก็ กติกาง่ายๆ แค่ตัวเองถ่ายรูปคู่กับพี่ฟุกนะครับ หรือว่าจะเป็นใส่เสื้อ FFL เสื้อสีม่วงก็ได้นะครับ ถ่ายคนเดียวก็ได้ขนาด4x6 ขนาดโปสการ์ดนะครับ แล้วก็ส่งมานะครับที่ รู้สึกจะเป็นที่อยู่พี่นุชใช่ไหมครับตากล้องใช่ไหมฮะ ถูกต้องนะครับ <laughs> ส่งมาเยอะนะฮะแล้วพี่ฟุกจะเป็นคนจับรางวัลเองนะฮะอยากรู้ว่าน้องๆทุกคนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้จักกันไว้นะครับ รู้จักแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นหน้าตาเลยยังไง ส่งมาให้พี่ฟุกดูกันเยอะๆนะครับสำคัญมากเลยนะฮะนั่นคือ MV ของพี่ฟุกนะครับ ก็คือเพลงคนที่เธอรักกับคนที่รักเธอ The One You Love นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องๆชอบกันหรือเปล่าชอบหรือเปล่านะฮะ ชอบหรือเปล่าฮะ ชอบไหมฮะ เอ้ยเอ้ยโอเคนะครับถือว่าชอบแล้วกันนะครับ ก็ ขอบคุณนะฮะทุกทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ส่งมาให้กำลังใจพี่ฟุกในแฟนเพจนะครับ แล้วก็รวมถึงใน www.fookfriendly.com ยังไงเจอกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็เข้าไปใน www.pleng.com ไปโหลดเพลงของพี่ฟุกกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันนะครับ